ต่อไปนะครับเป็นหัวข้อการคูณการหารเศษส่วนพหุนามนะครับ พื้นฐานเลย ถ้าคุณมี a ส่วน b นะครับ คูณด้วย c ส่วน d แบบนี้เราจะเอาตัวบนคูณตัวบนนะครับ และตัวล่างคูณตัวล่าง อันนี้ก็จะกลายเป็น a c หารด้วย b d นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อหนึ่งเลย เราก็จะเอา เจ็ด a คูณกับลบ สี่ c นะครับ ทั้งหมดหารด้วย b กำลังสอง c คูณด้วย a กำลังสองและ b กำลังสามนะครับ เราก็จะมาดูว่ามีตัวไหนตัดได้นะครับก็ให้สังเกตว่า c ตัด c ได้ ตอนนี้มี a หนึ่งตัว ตัดกับ a ข้างล่างได้หนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะกลายเป็น เจ็ดคูณลบสี่ก็เป็นลบยี่สิบแปดนะครับ หารด้วย ตรงนี้มี b สองตัว นี่ b สามตัวรวมกันก็จะกลายเป็น b ห้าตัวนะครับ แล้วก็เหลือ a หนึ่งตัวนะครับ ต่อไปข้อที่สอง เก้า a ยกกำลังสามนะครับ คูณด้วยวงเล็บเปิด a บวกหนึ่งหารด้วย a กำลังสองบวก a นะครับ และคูณด้วย หก a กำลังเจ็ดนะครับ คูณจะกลายเป็น เก้า a กำลังสามคูณด้วย a บวกหนึ่งนะครับ ข้างล่างคุณสามารถดึงตัวร่วมได้นะครับ ข้อนี้ดึง a ออกมา ข้างในก็จะกลายเป็น a บวกหนึ่งนะครับ คูณด้วยหก แล้วก็ a กำลังเจ็ดนะครับ กูจะเอา a บวกหนึ่งตัด a บวกหนึ่งทิ้งก่อนเลย ขั้นต่อไป เอาแม่สามตัดนะครับ สาม สาม เก้า และสาม สอง หก ต่อไปนะครับ ใช้แม่ a ตัดนะครับ เราจะเอา a กำลังสามตัด a กำลังเจ็ดก็จะเหลือ a กำลังสี่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ สาม ส่วนด้วย สอง นะครับ a กำลังสี่แต่ข้างหน้ามี a เหลือหนึ่งตัวนะครับ ก็จะกลายเป็น a กำลังห้าต่อไปเป็นการหารนะครับ หลักการหาร ถ้าคุณมี a หารด้วย b ทั้งหมดหารด้วย c ส่วน d นะครับ มันก็จะกลายเป็นข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ a ส่วน b เราจะเปลี่ยนหารตัวนี้ให้กลายเป็นคูณนะครับ และกลับเศษเป็นส่วน จะสลับกันนะครับ สลับสองตัวนี้ก็จะกลายเป็นคูณด้วย d ส่วนด้วย c นะครับ ตัวอย่างเช่นข้อแรกก็จะกลายเป็นลบ ห้า a กำลังเก้านะครับ b กำลังสามหารด้วย c กำลังสองนะครับ หารกับ หนึ่งร้อย b กำลังสอง หารด้วย a กำลังสอง c กำลังสี่นะครับ นั้นก็จะกลายเป็น ลบห้า a กำลังเก้า b กำลังสามนะครับ ข้างหน้าเหมือนเดิม หารด้วย c กำลังสองนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณและกลับกันนะครับ เป็น a กำลังสอง c กำลังสี่ทั้งหมดหารด้วยหนึ่งร้อย b กำลังสองนะครับ แล้วก็มาดูตัวไหนตัดได้บ้าง ตัวแรกที่ตัดได้ก็คือ b นะครับ b กำลังสองตัด b กำลังสามเหลือ b เดียว c กำลังสองตัด c กำลังสี่ได้นะครับ เหลือ c กำลังสอง เอาห้าตัดได้นะครับห้า หนึ่ง ห้า ห้าตัดหนึ่งร้อยได้ยี่สิบนะครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบลบข้างล่างส่วนยี่สิบนะครับ ข้างบนเรามี a กำลังเก้ากับ a กำลังสองนะครับ ก็รวมกันเป็น a กำลังสิบเอ็ด เมื่อกี้เหลือ b เดียวนะครับ แล้วก็ c กำลังสองนะครับ ต่อไป สามจุดสอง ก็จะกลายเป็น สาม a ลบหนึ่งนะครับ หารด้วย ยี่สิบเจ็ด a กำลังสองลบ เก้า a หารกับ สิบเอ็ดบวก ห้า a นะครับ ครูก็ทำการสลับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ตัวหน้าเหมือนเดิมเป็น สาม a ลบหนึ่งนะครับ และคูณกับ สิบเอ็ดบวก ห้า a ข้างล่างนะครับ ถ้าครูดึงก้อนนี้ออก ดึง เก้า a ออกนะครับ ก็จะกลายเป็น เก้า a ข้างในก็จะกลายเป็น สาม a ลบด้วยหนึ่งนะครับครูตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ทิ้งไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ สิบเอ็ดบวก ห้า a นะครับ แล้วก็หารด้วย เก้า a
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ